มีความเค็มหวานหอมปังไม่ไหวคืออร่อยมาก นี่เหรอ นี่เหรอบุฟเฟ่499ผ่านมากๆ อร่อยมากๆ ดีมาก แพรวบ้า500ค่ะ วันนี้นะคะเรามาทานซีฟู้ดบุฟเฟ่นะคะ แล้วก็มีปูม้าดองด้วยค่ะทุกคนแบบไม่อั้นนะคะ เพียง 499 บาทเท่านั้นค่ะ ชื่อร้านJade Cuisineค่ะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอะไร สุรนารีค่ะทุกคน เข้าไปกินกันเลยหิวแล้วบ่าย 2:30แล้วว่าจะตายอยู่แล้วว่าทุกคนร้านดูแบบพรีเมียมดูร่มรื่นมากเลยอะแล้วบุฟเฟ่499อะคือปังไม่ไหวอะทุกคนคะบรรยากาศในร้านคือหรูหรามาก คือเนี่ยควรจะเป็นแบบมากินวันครบรอบนะ ไม่ใช่มากินวันหิวโซนะ คือดูดีมากอะ
ปูจะเป็นปูม้าดองครับแล้วก็ปูนิ่มเป็นเนื้อปูแกงคั่ว
อ๋อ อ๋อ ทุกคนคะ คือที่นี่นะคะ รู้สึกว่ามันพรีเมียมมากเลยอะยังไม่ทันได้กินยังไม่ทันได้เห็นเมนูที่แบบมาจริง ๆ ก็รู้สึกว่ามันจะดีอะทุกคน แล้วมันมีโปรแบบว่า 4 จ่าย 3 ปังไหมแล้วถ้าเด็กสูงประมาณ 130 ไม่ถึงอะไม่เสียตังค์นะ แต่ถ้าสูง 130 ขึ้นไปคิดครึ่งราคา ปังไหมทุกคน ปังมาก 499 4 จ่าย 3 แล้วคือเขาจะให้อันนี้มานะคะ เป็นกระดาษที่เราจะติ๊กว่าเราจะเอาอะไร เขาจะแยกประเภทต้มผัดแกงทอดแบบเรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ากลัวว่านึกภาพไม่ออกนะคะ เข้าไปดู Facebook เขาหรือนะคะ ดูที่เมนูเขาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูมา
คือเอามาจากเมนูจริงๆในนี้
ใช่แต่เขาจะลดการเสิร์ฟลง 50%เพื่อให้ได้กินหลากหลาย ปังไหม อันนี้ก็มี อันนี้ก็มี คือจ่าย 499 คือทานแค่ 2 เมนูก็คือเกินแล้วนะทุกคน อันนี้ก็มี อันนี้ก็มี
อย่างนั้นราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้น้ำยาปู 300 อันนี้ 350ปูนิ่มอันนี้ก็มีทุกคน ปลาอันนี้ก็มีทุกคน แกงเหลืองมีเยอะอ่ะ นี่กุ้งสะดุ้งน้ำปลาก็มีค่ะทุกคน คือมีเยอะมาก ต้มยำอะไรมี นี่ ฉันมากินอันนี้เลย 2 อันนี้เลย คือหมึกไข่ประจวบ หมึกมีไข่นะ แล้วก็ดูปูดอง3รสหอมน้ำปลากวน อันนี้เนื้อปูล้วนก็มีนะทุกคน คือ 2 เมนูก็คือเกินราคาบุฟเฟ่ต์แล้วนะทุกคน ปังมากอ่ะ คือมีเยอะมากทุกคนต้องมาดูเองอันนี้ก็มีทุกคน พอแล้วเดี๋ยวดูของจริงดีกว่า ทุกคนวันนี้ก็คือแบบมาเดทอ่ะ นึกออกไหม คือแบบบรรยากาศดีอ่ะ คือมาเดทเลยแหละ มัดมือชกว่ามาเดทเลยอ่ะ ทุกคนเขาคิดถึงนะ เวลาทานอ่ะ อันนี้คือแบบกันโควิดมาก มีช้อนกลางแล้วคือ ดูดิ ช้อนดูดีอ่ะ นี่เราเพิ่งซื้อช้อนแบบนี้ที่บ้านนะทุกคน พรีเมียมจริงค่ะ ทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยกรอบเลยนะทุกคน อุ้ยจิ้ม อุ้ยทุกคน ทุกคนคะ ตัวหมูเนี่ยก็คือเหมือนเขาไม่ได้ปรุงรสอะไรมา แต่ว่าเขาทอดแบบกรอบๆเลยนะ หนังมันก็แบบไม่ได้หนาเกินไปแบบกรอบๆอร่อยอ่ะ จุยๆแล้วยิ่งกินกับอันเนี้ยจะหมดแล้วชิ้นสุดท้ายแล้วกินแล้ว คนคะหมึกไข่ก็คือไข่จริงๆ เห็นไหมไข่แบบไม่มีอะไรกั้นอ่ะ โอ้เฮ้ยน้ำดีมากเฮ้ยทำไมเขาทำอร่อยจังอ่ะเฮ้ยคือเคยกินหมึกนึ่งมะนาวกันใช่ไหมคะหมึกนึ่งมะนาวส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบว่าพริกมะนาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันมีความกลมกล่อมอยู่ข้างในอ่ะ คืออร่อยสะดุ้งเลยอันเนี้ยสดเด้งแล้วก็สุกกำลังดีแล้วก็มีไข่ทุกชิ้น กุ้งพริกเกลือสูตรกวางตุ้งแพลวขอให้เขาใส่พริกมานิดเดียวแต่ถ้าเป็นแบบคนกินเผ็ดปกติคือเขาใส่พริกแบบทอดๆแบบเนี้ยเยอะเลยค่ะทุกคนกลัวใจว่าจะเป็นร้านประจำคือปังไม่ไหว กุ้งใหญ่มากสดมากแล้วก็พริกเกลือคืออร่อย กรุบกรุบ เมนูนี้คือกะหล่ำทอดน้ำปลาคือไปทุกร้านก็คือราคาต้องแบบ100 กว่าใช่ไหมอยากรู้เหมือนกันว่ามันแบบแพงจากตรงไหนอันนี้เขามีเบคอนกรอบๆมาด้วยนะคะ เบคอนกรอบกรุบๆเข้ามากสั่งนะคะหวานหอมกรอบกรุบอันนี้นะคะก็จะเป็นยำส้มโออโยธยาใช่ไหม <laughs> เขาก็จะใส่กุ้งมาด้วยนะคะทุกคนเอ๊ะยังไงเดี๋ยวลองชิม หอมมากมะพร้าวทุกคนวิอร่อยสดชื่นเลยใส่มะพร้าวใส่กุ้งใส่ส้มโอดูแบบไม่มีอะไรแต่พอกินเข้าไปคือแบบปังไม่ไหวคืออร่อยมากคืออันเนี้ยต้องสั่งนะถ้ามาบุฟเฟ่ต์ ปูดองน้ำปลาสามรสนะคะใส่ไม่ใหญ่แต่ว่าได้ไม่อั้นคือสดอ่ะคือดูดีเลยอ่ะแล้วก็แบบไม่ได้มีเกล็ดน้ำแข็งติดมา
ก็นึง เออ
เขาทำดีอ่ะร้านเนี้ยปกติต้องแบบไทยคำอังกฤษคำแต่ว่านี่ช่องกินก็คือปูม้าคำกระเทียมคำ น้ำปลาสามรสของเขาคือเข้าไปในนี้เลยมีความเค็มหวานหอมคือกินได้เรื่อยๆ10 ตัวก็ได้เลยสดมากอร่อยมากมากๆกุ้งสะดุ้งกุ้งใหญ่อะกุ้งใหญ่ทุกตัวเลยนะโอ้ยกินแล้วนะคะ น้ำจิ้มเดียวกับปูน้ำจิ้มคล้ายๆกันแต่ว่ากุ้งเด้งมากตัวใหญ่ด้วยอร่อยทุกคนคือดูปูที่เขาให้มาดิคือใจแค่ไหนอะอุ้ยดูเขาทำดิคือแบบคนกักไม่ไหวอะกินเลยทุกคนให้ปูเยอะมากให้เยอะเหมือนปูเป็นไก่เหมือนถูกเหมือนไก่ ปูสดมากปูจริงทุกคนไม่ใช่ปูแช่แข็งปูดีปูน้ำยาอร่อยมากหอมอร่อยมีพริกแกงเผ็ดๆขึ้นมานิดๆคือปูแบบปูดีมากนี่หรอนี่หรอบุฟเฟ่499เนื้อปูผัดผงกะหรี่ค่ะจะมีปูแค่ตรงนี้หรือมีปูที่อื่นด้วยคำตอบก็คือ <gasps> มีปูที่อื่นด้วยค่ะทุกคนแล้วก็เป็นปูจริงแล้วก็เป็นเนื้อปูแบบทุกอนูโอ้ยกินแล้วเด้อแม่ทุกคนย้ายมุมถ่ายนิดนึงนะมีคนมา4 จ่าย 3โต๊ะข้างๆกลัวติดหน้าเขาเพราะว่าถ้าเขากินเขาต้องแบบฟินฟินแล้วเขาต้องแบบ อะไรอย่างนี้ก็เลยเกรงใจเขาก็เลยย้ายมุมมานะแต่แบบเขามา4 คนนะอยากพาพ่อแม่มาน่ะ ปูเป็นปูผงกะหรี่คือแบบอร่อยอ่ะผ่านมากๆอร่อยมากๆดีมากๆหมูหมักนมอะไรประมาณนี้จิ้มแจ่วแซ่บก็คือนิสัยเด็กอ้วนก็คือเอาตรงมันที่สุดก่อนมีข้าวสวยแล้วก็ข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งนะคะจะเสิร์ฟมาจานเท่านี้อุ้ยกลัวอิ่มจังเลยอ่ะน่าจะสั่งมาอันเดียวเนาะ โอ้ รสชาติดีมากคอหมูย่างแบบว่านุ่มๆตรงเนี้ยนุ่มๆอย่างเงี้ยเคยกินไหมก็คืออันนี้เลยอะกุ้งซอสมะขามค่ะก็คือไม่ได้ใส่ถั่วแบบเฉยๆคือถั่วหิมพานต์เลยนะคะพบได้ในป่าหิมพานต์เท่านั้นตามหลักนะคะก็คือถ้าเขาทอดมาเราก็ต้องกินทั้งหาง ซอสมะขามดีมากเหมือนคาราเมลเลยอร่อยมากอันนี้นะคะก็คือใบชะพูปูค่ะทุกคนให้ปูมาหนักอีกแล้วนะคะเหมือนว่าปูเป็นไก่เนาะก็คือแบบให้เยอะไม่ไหวแหมการควบคุมส้อมตะเกียบของแพรวคือขั้นสูงเนาะสั่งให้ตักตรงไหนก็เอาอย่างปากเลยนะ น้ำยาปูว่าอร่อยแล้วน้ำยาอันนี้คืออร่อยหนักไปอีกผักอ่อนหอมอ่ะผักไม่มีความแข็งเลยอ่ะคืองานคัดผักต้องมาแหละผักอ่อนมากปูก็ดีเข้มข้นกว่าน้ำยาปูอีกน้ำยาปูอร่อยมากแล้วนะอันนี้แบบหนักกว่าอีกอร่อยกว่าอีกนี้มีคนจองคิวแล้วใช่ไหมคะที่จัดไว้บอกแล้วตอนเย็นคนเยอะมากทุกคน
อันนี้เรามาตอนกี่โมงแล้ว
บ่าย 2ก็คือไม่ใช่เวลาที่ใครกินข้าวเลยของหวานคือไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะคะพี่ๆน้องๆปิงซูสตรอเบอรี่ค่ะ โอ้โหทุกคนดูนี่คือปิงซูที่แท้ทรู ปิงซูของแท้เหมือนปิงซูที่เราไปกินแบบหลายๆร้อยอ่ะ
เมื่อไหร่จะพูดถูกอ่ะ
ปิงซู
บิงซู
ปิงซู
บิง
บิงซูอร่อยมาก ทุกคนคะเฉาก๊วยนี้ก็คือเหมือนแบบไม่ใช่ปกตินะราคาแพงเลยนะ
เป็นร้อยใช่ไหม
เป็นร้อยเลยนะ100อะแต่ว่าถ้าสั่ง à la carte น่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะใหญ่กว่านี้หรือเปล่ามันชื่อแบบกรานิต้าอะไรสักอย่างเฉาก๊วยอะ ข้างบนนี้คือกะทินะคะที่เขาเอามาทำแบบคล้ายๆกับปิงซูอะของหวานคือแบบพิเศษอะ special อะไม่ใช่แค่ไอติมเฉยๆอะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็หมดเวลา 2 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าจานที่แพลวสั่งปิดท้ายก็คือกะหล่ำปีทอดน้ำปลาค่ะ จะบอกนะคะว่าร้านนี้เนี่ยคุ้ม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 20 คุ้มไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณพ่อคุณแม่มาทานแบบ 4 จ่าย 3 ด้วยนะคะ เมื่อกี้พี่เขาแอบแนะนำนะคะ ว่ามีกุ้งเผานะคะ 4 ตัว 890 บาท ก็คือกินต่อไม่ไหวแล้ว คือตอนนี้คือจุกถึงคอหอยแล้วค่ะทุกคน อาหารเมนูพรีเมียมแล้วก็อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ก็อยากจะบอกนะคะว่าคุ้มมากๆเลย เป็นร้านที่อยากจะพาพ่อแม่มากินเลยอะคือแบบมันคุ้มแล้วก็ถูกด้วยนะคะ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมมากันนะคะ ที่ร้านอะไรนะจ้าเหรอเจดเหรอ อ่ะขึ้นชื่อละกัน <laughs> เจดเจดเชดเหรอ Cuisine ค่ะ Jade Cuisine เหรอคะ